แล้วคุณก็บุยแล้วคุณได้ตุยไปเลย
รักกัน รักกันที่ทำไมแล้วคนไม่ให้แม่อุ้มก็ต้องนั่งโดดเดี่ยวเดียวดายสามเลยโอ้โหโอ้โหสามเลยอีกตัวทำไมลิ้นห้อยครับ
ผมเหนื่อยฮะ
<laughs> เหนื่อย
ชีวิตผมต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะฮะ
<laughs> เหนื่อยขายของเหรอ
ไม่ได้ขายเลยฮะช่วงเนี้ย
เนี่ยตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาลูก
พระเจ้าเห่าคืออะไรฮะ
เนี่ยซื้อมาตั้งแต่บรรพบุรุษมึงยังไม่เกิดอ่ะเจนพี่นุ่นโอ้โหอะไรกระเด็นว่าขี้ฟันเงี้ยนิน ไอห่านี่มึงไม่แปรงฟันเงี้ยขี้ฟันกระเด็นเล่นไอไม้ตกแมวที่ขี้ฟันกระเด็นหรือขี้หู
แม่ทำไมจะบูลลี่ผมฮะ
ไม่ได้บูลลี่นะ
FC เขาก็ว่าแม่บูลลี่ผมบ่อยเกินไปแล้วฮะ
หนวดไงเนาะนิน โอ้โหเนี่ยรุ่นพระเจ้าเหานุ่งกางเกงหูรูดนะลูก เนี่ย
คืออะไรฮะนุ่งกางเกงหูรูดฮะ
พระเจ้าเหาไง <laughs> พระเจ้าเหาพระเจ้าเห็บ นี่เลยเล่นได้ตลอดเนาะโอ้โหกรงเล็บเหมือนหมีเลยเนาะที่นี่เนี่ย
เหมือนหมีฮะอุ้งกินหมีฮะ
หมีนะนะ
หมีอะไรฮะ
หมีแพนด้านะโอ้โห นี่ตูดลาดตระเวนเนี่ย นี่ตูดลาดตระเวนเห็นไหมล่ะโอ้ยเดี๋ยวขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไป
แล้วคุณก็บุยแล้วคุณได้ตุยไปเลย
รักกัน รักกันที่ทำไมแล้วคนไม่ให้แม่อุ้มก็ต้องนั่งโดดเดี่ยวเดียวดาย
ดูเดียวเดียวเลยในทุ่งนี้ ลมพัดลมเพไปมาไกล
หมาน้อย
ฉันไม่มีที่
โอ้เป็นอะไรก่อนน้อยหรือก้อนขี้หมา ก่อนน้อยหรือก้อนขี้หมา อุ้ยนินแกอ้วนเกินเนี่ยนั่งอีมุมนี้แกอ้วนเลยนะเนี่ยนิน
ลาฮะ
นินนี่
ครับผม
นี่มุมนี้อ้วนมากเลยนะ
มุมนี้อ้วนฮะ
อกตันติ๊กเลยนะ
อกตันติ๊กนะ
ติ๊ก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 เลยอกอ่ะ
เฮ้ยร้อน
ร้อนเนี่ยลูกเอ๋ยโอ้โห
ร้อน กุ้มใจนะ
ลงน้ำเลยจับอาบน้ำเลยเนี่ย เกิดมาเคยอาบน้ำไหมเนี่ยนิงนิง
ไม่เคยฮะ
อยู่กับแม่เดี๋ยวแม่อาบน้ำเดี๋ยวให้มันร้อนๆดีๆก่อน ไม่ต้องใส่ไอ้ถุงอย่างกับพี่นุ่นเนาะ มาทางนี้ โอ้โห วันนี้ไม่ได้ปล่อยข้าวนกนะคะ
ก็ไม่ป่วยทุกวันไม่มีนกเลย
กลัวเขาเอาบอมลงลูก ตื่นสาย โอ้โหพี่หนิงดูนิ่งๆสิคะ นิ่งๆ สะกดจิต
สะกดจิตอะไรฮะ
สะกดจิตสะกดใจไง
จออีกตอจิต
ทำไมทำหน้าตาบ้องเบลนะ
ผมเป็นแมวเด็กนะฮะบ้องเบลฮะ ผมสำเวยฮะแหวงขวัญ
โอ้ยนินเล็บยาวแล้วลูกต้องตัดเล็บแล้วเดี๋ยวไปเกี่ยวไอ้นั้นอุ้ยได้แล้วได้นกแล้ว
ผมได้นกแล้วฮะผมงามนะแต่เข้าบ้านแล้วอุ้ยติดกระโถตุ๊กตา
พอแล้วลูก เหนื่อย